พระภูมิพลคือสยามคือนามไทย จำหลักไว้ทุกดวงใจในแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท JSL Global Media จำกัด และบริษัทในเครือ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย และมีบทบรรยายภาษาไทยเพื่อโอกาสในการรับชมของผู้พิการทางการได้ยิน
เห็นฉันเห็นโลกมันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นอย่างไร และฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียง
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ
3 คนนะครับ ในรายการกบนกกะลาทุกคืนวันศุกร์เวลา 2 ทุ่ม 40 นาทีแบบนี้ครับ
ใช่แล้วครับ ในค่ำคืนนี้นะครับกบนอกกะลาจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ ดูจากที่เรา3คนนะครับแต่งกายเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่ากบนอกกะลาคืนนี้ครับจะนำเสนอเรื่องของโขนครับ
โขนค่ะ โขนนั้นถือว่าเป็นศิลปะไทยชั้นสูงที่มีมาอย่างยาวนานหลายร้อยปีแล้วนะคะนอกจากเรื่องของศิลปะการแสดงแล้ว
ครับ
โขนก็ยังได้รวบรวมศาสตร์และศิลป์หลาย ๆ แขนงเอาไว้ด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วครับน้องแนนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับศีรษะโขนหรือว่าจะเป็นท่าทางของนักแสดงตามบทต่างๆ
ครับ นี่น่าสนใจครับ
ครับก้องโอ้โห
ครับผมโอ้โหแล้วก็อยากรู้นะครับว่ากว่าจะมาเป็นโขนให้เราได้ชมกันนะครับเขาต้องฝึกต้องหัดกันหนักแค่ไหนต้องเรียนอะไรบ้างครับ
ครับ
นั่นนะสิคะ คืนนี้นะคะแนนจะขออาสาพาคุณผู้ชมไปสัมผัสโลกของโขนอย่างใกล้ชิดนะคะ เราจะได้เห็นความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการที่อยู่หน้าม่าน
ครับ
รวมทั้งเบื้องหลังที่คุณผู้ชมไม่เคยได้เห็นมาก่อน
ครับ
ติดตามชมได้ในโขนมรดกศิลป์แผ่นดินคืนนี้ค่ะ ตอนนี้เดินทางมาอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะนั่นมาที่นี่นะคะ เพื่อมาดูการแสดงโขนตอนนางลอย ซึ่งถือว่าเป็นโขนหลวงที่มีความสวยงาม ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศค่ะ การแสดงโขนนั้นถือว่าเป็นศิลปะไทยชั้นสูงที่มีมาอย่างยาวนานค่ะ การแสดงชนิดนี้นะคะ เปรียบเสมือนกับเป็นตำราที่ได้รวบรวมความรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทยหลาย ๆ ด้านเอาไว้รวมกัน ไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือเชิงช่างที่มีความวิจิตรบรรจง และงานนาฏศิลป์ที่มีการแสดงออกที่สวยงามอ่อนช้อยและสมจริงค่ะ
การแสดงโขนนั้นมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่เดิมเล่นกันเฉพาะในวัง จนถึงสมัยรัชกาลที่ 4 จึงเริ่มแพร่หลายสู่ประชาชน และเป็นที่นิยมอย่างสูงในสมัยรัชกาลที่ 6 การแสดงโขนค่อยๆ เสื่อมความนิยมลง จนคนไทยไม่ให้ความสนใจ และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงห่วงใยศิลปะการแสดงแขนงนี้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประชุมผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโขนและงานหัตถศิลป์ เพื่อร่วมกันจัดสร้างเครื่องแต่งกาย และทำการแสดงโขนเพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้มีโอกาสชมการแสดงโขนค่ะ
ลูกลมมองคอมเมนเห็นยักษ์สี
การแสดงโขนนั้นจะแบ่งเป็น 5 ประเภทค่ะ คือโขนกลางแปลง เล่นกันกลางแจ้ง โขนโรงนอก หรือโขนนั่งราว ใช้ราวไม้ไผ่วางพาดให้นักแสดงนั่ง โขนหน้าจอจะมีจอสีขาวตรงกลางสำหรับเชิดหนังใหญ่ได้ด้วย โขนโรงในมีการนำการขับร้องแบบละครในเข้ามาผสม ซึ่งก็เหมือนกับโขนในปัจจุบันนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือโขนฉาก เริ่มมีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 มีการสร้างฉากประกอบและพัฒนาจนถึงปัจจุบันค่ะ
แล้วอย่างองค์ประกอบของการแสดงโขนสักหนึ่งเรื่องเนี่ยค่ะ ครูจะต้องมีองค์ประกอบอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องในตอนนั้นบ้างคะ
โอ้เยอะมากเลยนะองค์ประกอบการแสดงโขนนี่นะเอาหลักๆก็พอนะ
ค่ะ ค่ะ
หลักๆคือหนึ่งผู้แสดง
นักแสดง
นักแสด
ค่ะ
งโขนเนี่ยนักแสดงโข
ต้องมีใครบ้างคะ
นเนี่ยเราแบ่ง character ของตัวละครไว้4ตัวคือพระนางยักษ์ลิง
ค่ะ
องค์ประกอบที่2คือดนตรี
ค่ะ
เล่นโขนต้องมีดนตรี
ดนตรีโขนต้องเป็นยังไงคะ
ใช้วงปี่พาทย์นะโขนต้องใช้วงปี่พาทย์เท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
เครื่องแต่งกาย
ค่ะ
เครื่องแต่งกายก็จะมีการออกแบบเครื่องแต่งกายตามลักษณะจารีตของการแสดงโขนแบ่งเป็นตัวพระนางยักษ์ลิงเหมือนกัน ต่อไปก็คือฉากเวทีฉากเวทีก็อย่างเงี้ยต้องมีเวทีการแสดงมีฉากหรือบางทีก็เล่น
ค่ะ ค่ะมีเทคนิค
มีเทคนิคต่างๆ การพากย์เจรจากับการร้องอีกก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของการแสดงโขน
ค่ะ
ควรประการใด สุดแท้แต่
องค์ประกอบต่างๆของการแสดงโขนหลวงพระราชทานครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการรวบรวมผลงานศิลปะจากทั่วประเทศแล้ว แต่ละชิ้นงานยังเกิดขึ้นจากฝีมือของอาจารย์ระดับชั้นนำของประเทศอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดโขนที่จัดสร้างจากแหล่งผลิตผ้าไหมเนื้อดีที่จังหวัดสุรินทร์ออกแบบโดยอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทย ฉากต่างๆนั้นออกแบบโดยอาจารย์สุดสาครชายเสม และตัวนักแสดงก็คัดจากวิทยาลัยนาฏศิลป์รวมทั้งองค์ประกอบด้านอื่นๆ ทั้งแสงสีเสียงก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะจะเริ่มต้นตามหาองค์ประกอบหลักสำคัญ ที่แสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของโขน นั่นก็คือการทำศีรษะโขนค่ะ
ช่วงปูนอินทรีย์ชี้ช่องกบสนับสนุนโดยปูนอินทรีย์
ผลการพิจารณาปูนอินทรีย์ชี้ช่องกบประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ เรื่องที่ต้องตาโดนใจชาวกบคือเรื่องรกแกะประเทศออสเตรเลีย เสนอโดยเด็กชายชยานันท์วิชยทักษิณจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร ชี้ช่องเข้ามาให้ชาวกบได้ศึกษาหาข้อมูลและช่องทางผลิตรายการในโอกาสต่อไป กองบัญชาการกบนอกกะลาและปูนอินทรีย์ยินดีมอบของที่ระลึกให้ค่ะ
ช่วงกบจูเนียร์โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับทีวีบุรพาเสนอกบตัวน้อยตามรอยเท้าพ่อ ภารกิจสุดหินของพี่ๆกองบัญชาการกบนอกกะลาเริ่มต้นอีกครั้ง ตอนนี้นะครับพี่ๆทีมงานกบนอกกะลาทุกฝ่ายเลยนะครับ ก็มารวมตัวกันดูผลงานของน้องๆนะครับ นี่เป็นการคัดเลือกผลงานในขั้นเบื้องต้นเลยนะครับ
เป็นเรื่องของเหมือน product อะ
คุยกับ mood คุณยายคุณป้าที่ทออยู่
แต่ถ้าเกิดมีชื่อตอนด้วยถ้าเน้นหน่อย
ถ้าชาวบ้านนะตบสักหน่อยนะ ได้เลยอันนี้นะ
จากผลงานกบจูเนียร์ทั่วประเทศนับร้อยร้อยทีม คัดให้เหลือเพียง 40 ทีมเท่านั้น โอ้โห งานนี้พี่ๆยอมรับเลยครับ ว่าไม่ง่ายเลยจริงๆ ร่วมส่งเสริมการเรียนรู้โดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
อย่างชั้นล่างนี่จะเห็นหน้าใหญ่นี่คือหน้าหลักหนึ่งหน้าแล้วครับ
หนึ่งหน้า
ชั้นนี้ และข้างหลังจะมีอีก3หน้าเป็น4
ค่ะ
สนับสนุนโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทมี DHA โอเมก้า 3 และ 6 สมองฉับไว หัวใจแข็งแรง ยาอมแก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว อมแก้ไอชุ่มคอละลายเสมหะ ฝากได้ทุกเรื่องที่ธนาคารกสิกรไทย ด้วยทุกบริการจากใจที่มากกว่า